ไปเดี๋ยวผมพาไปดูตัวปืนแต่ละอย่างนะว่าแต่ละตัวนะครับตัวปืนตัวไหนจะเหมาะกับ กับลูกค้าในแต่ละท่านนะครับแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับยิงไปคุยไปนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในฐานะก็คือ ทั้งออกแบบทั้งผลิตนะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยแหละนะครับ ตัว ตัวตัวชุดแรกนี่เป็นตัวปืนยิงปลานะครับอันนี้ไม่ได้จำหน่ายหรอกเป็นตัวไว้ใช้เอง <laughs> ส่วนตัวนะครับเพราะว่า คนทำปืนก็ชอบหาทำมาหากินเหมือนกันนะฮะโอ้ลมแรงมากเลยครับ อีตอนไม่ถ่ายก็ไม่แรงนะ ส่วนตัวที่อันนี้ก็ถัดมานี่เป็นปืนตัวหนังสติ๊กนะครับอันนี้เป็นตัวของค่อนข้างที่จะสั่งอันนี้งานสั่งมาเรียบๆธรรมดาไม่ไม่เอาอะไรเลยนะฮะคนอายุค่อนข้างเยอะนะครับเจ็ดสิบกว่า เอาไว้เฝ้าบงเฝ้าบ้านนะครับช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนมาไหนนะฮะช่วงเหงาๆมั้งแล้วก็ถัดมาก็จะมีของคุณพี่อะไรจำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไปสั่งเป็นตัวไม้ไม้ขี้เหล็กนะครับตัวดำๆนะครับ ยาวเฟ้ยออกไปเลยครับช่วงชักแรงต่างก็จะยาวขึ้นแล้วก็มีต่อมาก็จะมีตัว เอ่อทรงสั้น สังหารโดยเฉพาะเลยตัวนี้นะครับ สังหารยังไงบ้างก็คือช่วงชักมันยาวๆนะครับแล้วก็เป็นพันท้ายสั้นนะครับสวยสวยดีฮะลงตัวมากนะครับ เอ่อตัวชุดนี้นะฮะตัวเป็นตัวสั้นนะครับ แล้วก็มีตัว อ่าตัวนี้แตกต่างก็คือจะเป็นเป็นปืนสไลด์นะครับ สไลด์ไกเนี่ยก็จะเป็นตัวไกถ่างแบบนี้ ไม้เป็นไม้ขี้เหล็กเหมือนกันขี้เหล็กร้อยกว่าปีนะครับเป็นเป็นท่อนเดียวกันทั้งหมดเลย ตัวรางก็จะใหญ่ขึ้นนะครับยาวไปแบบนี้ยางก็จะเป็นแปด แปดแรงเอ่อแปดเส้นแล้วกัน สไลด์ออกสไลด์นะครับเพราะมันขึ้นในมือไม่ได้มันแข็งนะครับมันยืดไม่ได้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัว ตัวเล็กนะ เป็นตัวไม้ประดู่นะครับตัวนี้ขายดีสุดแล้วตัวเล็กตัวนี้นะครับจะเหมือนกับตัวนี้แหละแต่ว่าตัวนี้มันก็คือเป็นต่างเรื่องไม้นะครับ ตัวนี้มันเก็บมันก็เลยหล่อนะฮะตัวนี้มันยังไม่เสร็จ <laughs> ทำไม่ทันนะครับทำเสร็จก็ส่วนหนึ่งก็ออกไปส่งแล้วนะครับไม่อยากให้ลูกค้ารอนานนะครับ เรื่องช่วงชักเนี่ยผมจะจดเป็นรายเป็นเจ้าเจ้าไปว่าเอ่อบางท่านเนี่ยนะฮะเอาไปล่าโดยเฉพาะเอาไปไล่เอาไปยิงลิงแรงต่างเนี่ยนะมันจะแตกต่างกันไปความยาวนะครับช่วงชักแรงต่างน้ำหนักไม้สีไม้แรงต่างก็ก็ต่างแตกต่างกันไปนะฮะ ขายไม่ได้เลยก็ต้องเป็นลูกนะครับวันนี้ผมจะจะเทคก็คือเป็นตัวลูกเหล็กเลย ลูกที่อันนี้เป็นลูกสิบมิลนะครับสิบมิลแปดมิลจะแกว่งนะครับต้องต้องสิบมิลเลยนะครับ ใหญ่กว่านี้ยังไม่มีหายากนะฮะ สิบมิลเนี่ยโอเคแล้วล่ะลงตัวดี ตัวนี้เราประกอบนะครับอ่าเป็นตัวพันท้ายสั้นแบบยกยิงเขาเรียกแบบยกยิงยกยิงมันจะยิงไวก็คือมือมันจะแนบแก้มอยู่แล้วมันก็ก็มันจะไวกว่านะครับมันจะไม่เทอะทะแล้วกัน
พวกเราล้วนต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีกว่า
นะฮะ อ๋อโฆษณาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
โอเคมาแล้วไปปิดโฆษณามา เอ่อไม้ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะครับ ไม้สาทรสาทรเนี่ยมันจะออกม่วงๆแต่ถ้าเป็นไม้เอ๊ะไม้ไม้กระพี้ขอควายเนี่ยมันจะมันจะลายคล้ายๆแต่ว่ากระพี้ขอควายมันจะออกทรงดำๆดำคล้ำนะครับจะแตกต่างไปสาทรนี่ก็จะออกแบบนี้แหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปืนพวกปืนยิงปลานะฮะอันนี้ก็กำลังทำกำลังขึ้นลวดลายอยู่เดี๋ยวผมยิงให้ดูอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ก็ทำกันที่นี่แหละบ้านๆธรรมดานะครับก็ตัดตกแต่งอะไรต่างนะครับอันนี้เป็นไม้เอ่อไม้ชิงชัน กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับกำลังออกแบบอยู่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ อันนี้ปืนอะไรเนาะครับ
ได้ปะ
ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นพะนะนะครับได้หมด
โอ้แค่ดูแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ เดี๋ยวไปเจอขวดนะฮะ
นี่มาดูลายแค่บ้านแค่เนี้ย
นะนะ
แค่แค่นี้บรรยากาศก็สวยแล้ว
อุ้ยสุดยอดเลย นะฮะยังไม่เห็นเลยสวยไปก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวไม่จิกลง
โอเคเดี๋ยวค่อยติดตามค่อยว่านะครับคงมีอะไรในใจเขานะครับ
ถ้าไม่เมาก่อนนะ
<laughs> โอเคนี่ก็รอนะครับรอประกอบรอผลิตเหล็กรางอะไรต่างอยู่นี่ยิงปงยิงปลานะครับก็โอเคเดี๋ยวไปเข้าเรื่องยิงกันดีกว่านะครับ นี่ระยะนะครับผม วันนี้ผมใช้ตลับเมตรนะครับวัดให้ดูยาวประมาณนี้นะครับสิบเมตรพอดีสิบเมตรมันจะถึงตรงนี้ถึงด้านหน้าผมแต่ผมจะยิงอยู่ประมาณสักสิบเอ็ด สิบสองเมตรผมจะถอยหลังมาหน่อยนะครับส่วนเรื่อง เดี๋ยวผมจะลองเอ่อทดทดสอบเรื่องเรื่องเป้าให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามันจะเอ่อเรื่องวิถีจะยิงสักสักสิบนัดแล้วกันว่ามันจะจะเป็นยังไงบ้างระยะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปวางไว้นะครับ โอเคนะฮะระยะ โล่งๆดี นะฮะ อย่าตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ หมุนกล้องเรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผม stop ไปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปแป๊บหนึ่งครับ อ่ะมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะจะ test ตัวทรงสั้นก่อนนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ค่าตัวก็อยู่เท่าไหร่ก็อยู่ที่พันเก้าถ้าทรงสั้นนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาท ช่วงชักเรือได้นะครับบอกผมว่าจะเอาอยู่ประมาณสักเท่าไหร่น้ำหนักนะครับหนึ่งโลครึ่งโลครึ่งนะครับเบาดีการใช้งานนะฮะ นี่ฮะเก็บตัวตัวนี้มันจะเป็นตัวเอาไว้เก็บเอ่อเก็บระเบียบไว้เก็บ เก็บยางใช้งานก็ดึงคอมาแบบนี้นะครับ ใช้ข้อข้อแรกข้อแรกนิ้วเกาะแค่นี้นะครับเวลาวางมันจะวางง่าย ขึ้นไกนะฮะ ไกเนี่ยงัดขึ้นมาแบบนี้ครับ ดึงมาเกาะเอา นะครับ เกาะแบบนี้ นะฮะ ให้มัน balance กันนะครับแบบนี้นะครับ เอ่อพอ balance เสร็จนะครับใส่ ใส่ลูก ก็ใส่เข้าไปกลางกลางให้มันอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงเลนกลางพอดีติดกับตัวเหล็กด้านล่าง อย่างเงี้ยนะฮะโอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะยืนสักสิบสองอยู่ประมาณสิบสองเมตรกว่าๆนะครับระยะแข่งขันก็น่าจะประมาณนี้แหละลงมานี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะลอง ลองยิงดูไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน <laughs> เพราะมัดยางแต่ละยางเนี่ยเดี๋ยวต้องจูนนะฮะ นะครับโอเคเป้าแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวมันยิงนี่แล้วกัน ลูกเหล็กกันเห็นกันเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ยางตึงนะครับผมผมตึงค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยตัวนี้นะครับเพราะช่วงชักมันยาวมากนะครับ บังไหมโอเคนะฮะ นะครับ โอ้ยโฆษณาอีก หากินได้สิเนาะ โอ้หากินแต่โฆษณาเลย <laughs> ถ้าลูกปืนไปทางขวานะครับเราจูนยางแล้วก็มาทางซ้ายนะครับให้ให้ทางซ้ายมันตึงขึ้นมาหน่อยนะครับลูกปืนก็จะจะเอียงมาด้านซ้ายหน่อยนะครับก็คือเราก็จูนเอานะครับเดี๋ยวผมจะยิง นะครับอย่างเงี้ยมันจะออกขวาแล้ว มาซ้ายออก เดี๋ยวผมมัดมัดจูนซ้ายนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะออกอยู่ประมาณสักประมาณนี้นะฮะนิ้วหนึ่งเดี๋ยวผมจูนยางแป๊บนึง โอเคนะฮะต่อต่อนะครับ ผมมัดยางด้านซ้ายเข้ามาหน่อยนึงนะครับน่าจะวันครึ่งเซนนะครับเพราะลูกปืนออกขวานะครับน่าจะจูนกลางแล้วล่ะนะครับ โอ้นะฮะ จูนพอมันจูนได้แล้วมันก็ได้แล้วครับพูดถึงนะครับจูนครั้งแรกแรกๆหรือว่าให้ดีก็คือยิงใส่กล่องกระดาษอะไรต่างๆยิงใส่ต้นไม้นะครับ นะครับอย่างเงี้ยฮะ แต่ข้อดีคือผมผมชอบชอบอย่างเรื่องลูกเหล็กก็คือเป็นลูกสังหารเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ไม่เปลือง <laughs> ลูกเหล็กนะฮะหาซื้อได้นะสั่งในเน็ตนะครับร่วมกับผมก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นก็มีแถมให้อยู่นะครับ เพราะว่า นะครับอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจับทางได้มันได้ดีก่อนเดี๋ยวก็จะยิงใส่ไอ้ตัวเป้าให้ดูนะครับว่ามัน วิธีเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเล่นตัวสั้นแล้วก็เล่นตัวยาวกันนะสลับไปนะครับแล้วก็มีตัวสไลด์ด้วยนะครับ เชิบ ตัวยาวรู้สึกจะมีตัวหนึ่งอะยางตึงเหมือนกันยาวริ้วเลยครับลูกค้าสั่งสังหารโดยเฉพาะนะฮะ นะครับ แต่ตัวสั้นมันมันกระทัดรัดดีผมชอบนะครับเวลาพกพาอะไรต่างๆนะครับใส่ในรถนะฮะ อย่างเงี้ยบางคนก็ชอบขับรถไถเอาติดในรถไถอะไรประมาณเบื้องต้นประมาณนี้ นะครับ แรกๆอาจจะไม่ชินนะฮะยิงไปยิงมาเดี๋ยวเราก็รู้ใจกันเองนะครับว่าปืนตัวนี้มันจะออกซ้ายหรือออกขวาเล็งยังไงนะครับ หรือว่าเราก็จูนให้มันลงตัวไปแค่นั้นเอง นะครับโอเค เอาละตัวตัวสั้นนะ <laughs> กินบทบาทไปสักครึ่งเอ่อไปนานเลยแหละนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับตัวสั้นนะครับแถมยางอะไหล่ให้ทุกทุกปืนนะครับแล้วก็มีแถมลูกให้ให้อยู่แล้วนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาวเอ่อพันท้ายยาวนะครับแนบไหล่ ไม้ตัวเดียวกันนะครับเพิ่มลงเอ่อเพิ่มเรื่องก็คือเรื่อง เรื่องพันท้ายมันเอาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ การใช้งานเหมือนกัน โอ้ ยางตัวนี้ <laughs> ตึงมากครับ ช่วงชักน่าจะยาวกว่าหน่อยนะครับ นะครับน้ำหนักก็อยู่ที่เรารับประมาณสองโลสองกิโลกรัม ไปเทสดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับยังไม่ได้อะไรเลยแต่มัดมัดมัดเสร็จแล้วก็แขวนลงสีนะครับ โอ้ ดังดีจังวะ ไปแต่ละทียางมาตึงเนาะ ขึ้นปุ๊บนะครับ ใส่ลูกยิ่ง ดังมากครับ โอเค เอาสั่นเลยมือ จริงๆลูกที่ยิงได้นะครับเอ่อตั้งแต่แปดมิลขึ้น แปดมิลสิบมิลนะครับสิบสอง สิบหกลูกแก้วอะไรต่างๆนะครับลูกดินก็ประมาณยี่สิบมิล นะครับโตสุดก็ยี่สิบห้ามิลใหญ่มากนะครับ ใส่ได้ฮะใส่ไปตรงกลางแค่นั้นแหละฮะลูกอะไรก็ใส่ไปตรงกลางกลางกลางวิถีมันก็จะ นะครับ ร้อนแล้ว โอ้ แตกเลย โอเคเดี๋ยว เอ่อ ส่วนเรื่องราคาก็คือต่างอยู่ที่หนึ่งพันนะครับตัวสั้นอยู่ที่พันเก้าตัวตัวยาวเนี่ยนะฮะ มีหลายไม้นะครับมีไม้ประดู่มีไม้โอ้เยอะแยะนะครับแล้วแต่จะเลือกเอา เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองผมจะยิงเป้าตัวนี้ลองดูนะครับว่ามันจะวิถีเป็นยังไงบ้างเอาสักสิบนัดนะครับ อย่างละห้านัดก็จะดูไม่ออกอีก <laughs> ปืนตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเป้าตัวนี้ที่ผมวางไว้นะครับ สิบเอ็ดนาทีแล้ว ยิงสักสิบนัดแล้วกันนะฮะยิงไวๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวนัดแรกไม่รู้จะไปทางไหน นะครับ ออกขวานะครับหนึ่งนิ้วจากเป้าตรงกลางนะครับ ลูกที่สองนะครับ โอ้จุดกลางเลยฮะ จุดกลางเลยครับไม่ได้ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนะครับถือว่าโอเคแล้ว แต่จริงเจตนาก็คืออยากให้ดูอยากให้ดูเอ่อให้ดูเรื่องวิถีนะฮะวิถีมันมันไปจุดที่เราเล็งไหมนะครับ โอ้ ไม่เหลือนะครับที่ยิงยิงมาเนี่ยถ้ามันเป็นนกเป็นเนี่ยที่เราจะยิงนะไม่ไม่รอดนะครับสักนัด ลูกเหล็กซะด้วยนะฮะ โอ้โห คุณหมดแล้วนะครับ ใส่ลูกตรงกลางไม่ต้องคิดอะไรมากครับให้มันอยู่กลาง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 หนังลงนะครับ นะครับ น่าจะหกเจ็ดนัดนะครับเอาอีกนัดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูเป้านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าวิถีเนี่ยนะครับยิงไปแต่ละนัดมันออกซ้ายออกขวาไหมอย่างที่เราเคยเป็นนะครับอันนี้ไม่เป็นเปี้ยฮะ นะครับ นัดนี้ไปบนเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ตกคณะนี่ก็ได้ โอเคครับไปจะนานหน่อยคลิปนี้นะครับแต่ว่าก็อยากให้ดูรู้นะฮะอยากให้ คือ <laughs> ไม่อยากว่าจะยิงนัดหนึ่งแล้วก็เอามาถ่ายทำให้ดูนะครับเอาเฉพาะนัดที่ถูกอย่างเงี้ยผม ผมผมยิงเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยฮะ จำไม่ได้ไม่รู้กี่นัดน่าจะเจ็ดหรือแปดนัดเนี่ยครับ เนี่ยยิงเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยลูกลูกแรกมาด้านนี้ที่ผมบอกว่านิ้วนึงแล้วก็มาตรงตรงกลางอยู่ตรงแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีนัดสุดท้ายเมื่อกี้นี่ขึ้นนี่เลยนะครับผมมองไม่เห็นไม่เห็นตรงปลายปืนมัน นะครับเอ่อสรุปเรื่องวิธีผมว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อยู่ที่เราเล็งอ่ะจุดที่เราเล็งว่ามัน เอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลองตัวปืนสั้นดูลองลองจำภาพดูนะครับจุดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวสั้นมายิงยิงสักห้าหกลูกลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าวิธีเนี่ยจะแตกต่างไหมนะครับเนี่ยเรื่องระยะ นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผม stop เดี๋ยวมันลงมาที่นึงแป๊บนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะตาลาย อ่ามาฮะ ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับแผ่นท้ายสั้นที่ทำเสร็จแล้วนะครับมีตัวอื่นที่ทำเสร็จแต่ว่าส่งไปหมดแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันเลยดีกว่านะฮะ มาที่เดิม นะครับ ผมจำวิธีไม่ได้ปืนแต่ละตัวมันต้องจูนใหม่นะครับว่ามัน ออกซ้ายออกขวายังไงบ้างนะครับลืมไปแล้ว โอเคเดี๋ยวยิงลูกแรกก็น่าจะรู้แล้วครับ นะครับ ตัวนี้จะออกซ้ายนิดๆนะฮะออกซ้ายจากจากที่ผมจะเล็งกลางนะครับ ออกซ้ายอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งเอ่อถ้าออกซ้ายนิ้วหนึ่งถ้าเราไม่จูนผมก็จะเล็งไปทางขวา นะครับ เนี่ยนะได้ได้ได้นะครับ ข้อดีคือมันเป็นปืนที่มันถูกกฎหมายนะครับ นะครับ นะฮะเริ่มเข้าเป้าไปแล้วครับห่างกันสักประมาณเซนหนึ่งนะครับจากเป้าจุดจุดที่จะยิงเลย ยางสามารถขึ้นได้เอ่อขึ้นลำมาทิ้งไว้ได้ทั้งคืนนะครับ เดินได้ทั้งคืนเลยไม่ไม่ไม่ขาดไม่อะไรต่างๆทนอยู่นะครับ นะครับ เข้ากลางทั้งหมดนะครับ ไปสักหน่อยแล้วกัน จะได้รู้ว่าวิถีมันมันโอไหมนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรายิงใส่อย่างนี้รู้เลยว่าว่ามันจะไปทางไหนนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะลองยิงเป้าด้านบนให้ดูนะครับเอ่อผมเพราะเพราะว่าเหมือนกับผมทราบแล้วว่ามันอ๋อปืนตัวนี้มันจะออกซ้ายนะ นะครับจากที่เราเล็งนะครับถ้าเราไม่จูนนะครับ เชือก ถ้ามันออกซ้ายอย่างเช่นเป้าไว้วางอย่างนี้นะผมก็จะเล็งออกไปด้านขวาสักประมาณนี้นะครับแล้วกะเอา ลืมแล้วมันออกซ้ายใช่ไหม นะครับ ออกซ้ายก็ต้องเล็งขวาเอาจำไว้จำไว้ รีดูออเดอร์ทำมานานนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยครับใช่ไหมฮะพอเราพอเราทราบเรารู้วิธีแล้วมันก็จะจะง่ายขึ้น หัวใครเมียมันอ่ะเนาะพูดถึงเนาะ นะครับโอเคนะฮะ ไปดูเป้ากันดีกว่านะครับ นานเลยคลิปนี้ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้นานอะไรขนาดนี้นะครับมันแต่มันเพลินดี สไลด์ก็ยังไม่ได้ยิงเลยลืมไปเลยนะครับไม่เป็นไรแล้วเอาไว้ก็ไว้แยกกันก่อนเอาเท่านี้แหละนะฮะแล้วก็ ปืนยิงปลา ทำเองนะครับเรียบเรียงเองที่นี่นะครับตั้งแต่ ก็ให้ช่างคำแกเอ่อพี่ชายแกก็จะขึ้นพันท้ายขึ้นเสร็จแล้วผมก็จะเรียบเรียงเรื่องช่วงบนนะฮะ พวกลวกหนังรองหนังอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยที่ยิงเมื่อกี้นี่ครับ ตัวตัวปืนยาวเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยมันอยู่แถบแถบด้านนี้นะครับเอ่อตัวปืนสั้นเนี่ยมันจะออกด้านซ้ายเหมือนที่ผมบอกซ้ายมันจะออกซ้ายอยู่ประมาณสักนิ้วหนึ่ง ผมจริงผมก็เล็งอยู่เท่านี้มันออกด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้พยายามไล่ไล่มามันก็มามาลงแถวนี้นะครับ เอ่อจูนได้ก็คือเราก็จูนมัดยางทางขวามือนะครับ มัดยางด้านทางขวามือให้มันเข้าไปอีกสักครึ่งเซนเนี่ยลูกปืนมันก็ขยับเข้ามาอย่างนี้ เอาเป็นว่าคือวิถีของเขาแม่นอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เรา อยู่ที่เราจูนเอาอยู่ที่เรากะเอานะครับเหมือนเขายิงถ้าไม่ยิงถูกผมก็เล็งทางขวาไว้หน่อยๆนะครับมันก็มาตรงกลางแบบนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับนะครับเอ่อ YouTube ช่องใหม่นะครับช่องนี้ผมทำได้นะประมาณปีหนึ่งแล้วนะฮะ คนติดตามก็โอเคอยู่นะครับก็ถือว่าขึ้นมาไวอยู่ นะครับหลายๆตัว กำลังจะมีทำตัวหลายๆอย่างนะครับถ้ารอดจากโควิดไปก่อน <laughs> นะครับเอ่อเบอร์โทรผมเด้อนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดห้าแปดนะครับติดต่อมาทางไลน์ชมดูก่อนนะครับปืนโม่ปืนมีหลายหลายรุ่นนะครับทั้งปืนยิงปลามีทั้งปืนไฟไลท์นะครับศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดห้าแปดนะครับ ทางไลน์ดูก็ได้โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับผมเท่านี้แหละผมลำลาแล้วฮะภาวนาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ